สวัสดีครับ กลับมาพบกับ My Free People นะครับสำหรับวันนี้เป็นคลิปของวันที่ 7 กันยายน 2564 แต่อัดวันที่ 8 นะครับ ก็ยังแหลกอยู่ประมาณสักวันหนึ่ง ก็คือขี้เกียจ <laughs> นะครับ วันนี้จริงๆก็ ข่าวก็ไม่มีอะไรมาก กระแสของ พระมหาไพวันนี่ ก็ยังรุนแรงอยู่เหมือนเดิมนะครับผมก็ฟังคนวิจารณ์ อะไรหลายๆอย่างแล้วผมว่ามันก็คงเป็นเรื่องที่เด่นชัดแต่ว่า ก็แค่ฝ่ายอนุรักษ์นิยมกับฝ่าย เสรีนิยมนะครับก็ ดู ไม่เข้าใจเหมือนกัน นะครับดูเข้าใจไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็รู้สึกจะมีอาจารย์คนที่หนวดจาตุรงค์หรืออะไรสักอย่างนะครับ ก็ออกมา ให้ ข้อคิดเห็นผมว่าก็โอเคนะแต่มันก็มีนักข่าวบางช่องก็ ถือหางฝ่ายรัฐบาลนะครับก็ไม่เป็นไรก็โจมตีกันไป แต่สุดท้ายแล้ว มันอยู่ที่ ใครได้ประโยชน์มากกว่ากัน นะครับแล้วก็ ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวลองดูไปว่า กระแสมันเป็นยังไงนะครับแต่เขาบอกว่ามันมีพระที่ทำผิดมากมายไม่ไปจัดการ แต่มาจัดการกับพระที่แค่มียอดไลฟ์อยู่ 200,000 แล้วก็หัวเราะผิดธรรมวินัย เขาบอกว่ามีพระสมัยก่อนนี่ เข้าห้องอัดเลยนะ นะครับแล้วทำให้เราสามารถที่จะมีอะไรมีธรรมะได้ฟังธรรมะถึงแม้ว่าท่านจะมรณภาพไปแล้วก็ตามโอ้มันมีเรื่องหลายเรื่อง คือไอ้เรื่องพวกนี้แล้วแต่คุณจะคิดนะครับ ว่าตัวเราเองนั้นมี liberal thinking มีอิสระเสรีภาพในการคิดมากน้อยขนาดไหน เพราะว่าเวลาเรามองไปเนี่ยก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่า ประเทศไทยที่อยู่ภายใต้ของการ บริหารจัดการของเขาเรียกทหารเฒ่าอย่างนี้เขาเรียกว่าทหารเฒ่า หรืออยู่ภายใต้การจัดการของพี่น้องสามปอเองก็ตามหรืออะไรก็ตามเนี่ย แล้วเราเนี่ยอยู่ในยุคของเขาเรียกเป็น lost decades lost decade นะครับ decades จริงๆต้องเป็น decades เติม s ก็คืออาจจะประมาณสัก2 decades ก็คือ2ทศวรรษเกือบ20ปีอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่าอาจจะต้องให้ท่านนายกอยู่ไปอีก2ปีบวกท่านประวิตรอีกปีหนึ่ง นะครับก็จะได้ครบ20ปีพอดีตั้งแต่ปี49มาอะไรทำนองนั้น เขาบอกว่าให้เรา lost decade ไปอะทำไม20ปี20ปีเนี่ย เขาบอกว่าทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยสามารถที่จะก้าวมาเป็นมหาอำนาจของโลกได้ แต่ว่าบริบทถ้าช่วงนั้นกับช่วงนี้คงไม่เหมือนกัน นะครับแต่ว่า20ปีของเราเนี่ยที่หลุดรอดไปเนี่ยเพราะว่ามันมี foundation อะไรบางอย่างมา ที่ทำให้ generation ของผม generation ของเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่Gen X เนี่ยนะครับช่วงที่ เกิดตอนผมมาอยู่ช่วงปลายของ Baby Boom แล้วก็ช่วงต้นของ Gen X นะครับมันถูกครอบงำด้วยอะไรบางอย่างทำให้ คน Generation Gen X เนี่ยไม่สามารถที่จะ ขับเคลื่อนไป หรือถ้าเกิดไปเทียบกับคน Gen X ในประเทศอื่นๆ ก็คงไม่เหมือนประเทศไทย ทำให้คน Gen X เนี่ยค่อนข้างอนุรักษ์นิยม หัวโบราณอะไรทำนองนั้นน่ะนะ ผมก็บอกว่าเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นในความเป็นประชาธิปไตยเนี่ยส่งเสริมอะไรจริงๆจริงๆเขาบอกว่าประชาธิปไตยเนี่ยไม่ได้วัดที่ มีการเลือกตั้ง ถูกไหมครับหรือไม่ได้คาดที่จะบอกแม้แต่ประเทศคอมมิวนิสต์เองสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชน ทั้งที่เป็นคอมมิวนิสต์ทำไมเขาเรียกว่าเป็นประชาธิปไตยก็ไม่รู้อ่ะ <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน หรือบางที ความเป็นประชาธิปไตยเนี่ยมันคือการเข้าถึงประชาชน คือเขาเอื้อมมือถึงประชาชนแต่เขาอาจจะไม่ฟังประชาชนเขาอาจจะเรียกว่าเขาเป็นประชาธิปไตยก็ได้ เป็น democratic system อะไรทำนองนั้นแต่ผมก็บอกว่ามันอยู่ที่ การให้โอกาสแล้วก็การสร้างโอกาส opportunity ทั้งทางเศรษฐกิจและสังคมนะครับ ส่วนมากก็เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจนั่นแหละ ประมาณอย่างนั้น รู้สึกคัดจมูกนะครับ นี่ออกไปข้างนอกมา <laughs> เราก็ไปดูร้านค้าต่างๆมานะครับอันนั้นคือโอกาสในการสร้างเศรษฐกิจสร้างสังคมแล้วมันพูดถึงความเจริญรุ่งเรืองมันพูดถึง innovation แล้วเราก็ต้องถามว่าตลอดที่ผ่านมาเนี่ย ประเทศเรามีโอกาสอะไรบ้าง เรามีแต่สูญเสียโอกาสไป ไอ้นี่แหละครับคือประเด็นสำคัญของความล้าหลังของประเทศแล้วยิ่งมาล้าหลังในช่วงนี้ มาหยุดชะงักในช่วงนี้ ผมว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมันทำให้เราตามเขาไม่ทัน เราไม่ได้ถอยหลังแต่ว่าเราอาจจะ วิ่งตามเขาได้ช้ามาก หรือไม่เราอาจจะสร้างภาระให้เด็กรุ่นใหม่มาจะต้องออกพลังออกแรงมากกว่านี้ บนความผิดบน ความโง่เขลาเบาปัญญาของ Generation X นะครับรวมทั้งกลุ่ม Baby Boom ซึ่งต้องรับผิดชอบกับสิ่งเหล่านี้อยู่นะครับก็ ถ้าใครจะหาว่าผมพูดเกินไปคุณก็ดูสภาพดิ คุณก็ดูสภาพที่จะเกิดขึ้น แล้วถ้าเกิดเราอยากจะอยู่กับความโง่เง่าดักดาน ในสิ่งต่างๆซึ่งมันไม่ได้ตอบโจทย์ความเป็นชีวิต ถูกไหมครับคุณไปยึดติดเอาชีวิตคุณไปยึดติดกับ ตำรา คัมภีร์ นะครับหรือสิ่งที่เขียนมามากกว่า100 ปีหรืออะไรสักอย่างนั้นน่ะ ทั้งๆที่มันไม่ได้ตอบโจทย์ความเป็นชีวิต นะครับเพราะฉะนั้นศาสนาทุกศาสนาเนี่ยผมเชื่อว่ามันต้องปรับเปลี่ยนมันเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น นะครับความเป็นจริงพระเจ้าก็ไม่ได้บอกต้องอยู่อย่างนี้ ถูกไหมครับคุณมีหน้าที่ใช้ชีวิตคุณมีหน้าที่ใช้ชีวิตอยู่อย่างมีประสิทธิภาพ ชีวิตตัวคุณเองและชีวิตของคนเพื่อนบ้าน คนในสังคม นั่นแหละครับคือเป้าหมายที่แท้จริงของศาสนา ไม่ใช่คุณต้องนุ่งหลวมห่มเหลืองหรือไม่ใช่คุณต้องไม่กินหมูหรือไม่ใช่คุณจะต้องอะไรนะ ถ้าศาสนาคริสต์ก็คือต้องไม่คุมกำเนิดอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าอันนั้นมันไม่ใช่ประเด็นละนะครับผมก็ไม่ได้เป็นคนที่ liberal มาก แต่ก็พยายามรอมชอมให้มันอยู่ในจุดสมดุลที่เหมาะสมสำหรับ มนุษย์ในการใช้ชีวิตอยู่อย่างสมดุลกันเองและทำตามธรรมชาตินะครับฉะนั้นการเมืองในยุคนี้นะครับวันนี้อย่างเงี้ยทุกๆพรรคการเมืองก็เตรียมตัวไปสู่การเลือกตั้งนะครับ เตรียมตัวไปสู่การเลือกตั้ง เราก็ดูว่าสรุปแล้วเนี่ยไม่ค่อยมีประชาชนอยู่ในสมการการเมือง มีเพราะว่าเขาเป็นห่วงกังวลว่า เขาจะเข้าไม่ถึงประชาชน แต่เขาต้องการเข้าถึงประชาชนเพราะเขาต้องการเสียงของประชาชนแต่เขาไม่ได้สนใจว่าประชาชนจะได้อะไร หรือเขาจะให้อะไรกับประชาชน ผมว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งหนึ่งที่เราก็ยังเห็นอยู่ว่ามันเป็นอย่างนี้แล้วมันยังแก้ไขไม่ได้แล้วมันไม่ได้บ่งบอกถึงความ maturity หรือว่าความ มีวุฒิภาวะ ตามการเขาเรียกอะไร วุฒิภาวะ มี โตแต่เขาเรียกอะไรนะมีความสมบูรณ์เจริญเติบโตตามวัยผมเรียกไม่ถูกเหมือนกันละmaturity อ่ะ ยังเติบโตไม่สมบูรณ์ในความเป็นประชาธิปไตย นะอันนั้นแหละครับมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ยังเห็นได้ชัดหรือแม้แต่การแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ไม่ได้แก้ไขเพื่อประชาชน แต่แก้ไขเพื่อให้พรรคการเมืองตัวเองอยู่รอด ไหมครับจากเดิมเนี่ยตัวเองได้เปรียบจากรัฐธรรมนูญ นะครับแล้วทำให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยแกนไปเลย ถูกไหมครับก็รู้แล้วว่าไอ้รัฐธรรมนูญที่เขียนเนี่ย มันมีผลยังไงกับพรรคใหญ่แล้วตัวเองจะเติบโตเป็นพรรคใหญ่ก็ต้องไปแก้รัฐธรรมนูญเพราะไม่งั้นตัวเองจะได้สสน้อยกว่า นี่แหละครับก็คือเป็นสิ่งที่เห็นได้ชัดเห็นได้ง่ายว่านักการเมืองเราเนี่ย นะครับไม่มีประชาชนอยู่ในสมการของการเมืองของพวกเขา ผมว่าอันนี้มันเป็น เรื่องที่ ก็ไม่รู้ถือว่าเราจะแก้ไขกันยังไง จริงๆแล้วมันก็เสื่อมหรือเจริญเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ระบบแล้วมันอยู่ที่คน นะมันอยู่ที่ mindset อะไรต่างๆก็อย่างที่เขาบอกว่าในประเทศไทยเนี่ยมัน มีแบ่งพรรคแบ่งฝ่ายมันไม่ได้ทำเพื่อ การเมืองไม่ได้เพื่อประชาชนการเมืองไม่ได้เพื่อประเทศการเมืองก็เพื่อพรรคมากกว่านะครับก็คงไม่รู้แบบอย่างนั้นคราวนี้ย้อนหลังกลับมาดูไอ้ดินแดงนิดนึง โอ้ยผมเขาบอกว่าเมื่อวานนี้ชักรุนแรงเพิ่มมากขึ้นแล้วก็รูปแบบ คือผมว่ามัน ดูไปแล้วเนี่ยมันน่าจะจัดการได้ ด้วยรูปแบบดูเหมือนก็รอ แดดพลบค่ำ ตกเย็นๆเขาเรียกอะไรนะโพล้เพล้ อยู่ในภาวะ 3-4 โมงเลิกงานมาก็มาลุยกันทีหนึ่ง มันเหมือนกับเป็นแพลตฟอร์มสำหรับการสร้างคอนเทนต์คู่ขนานไปว่าทำให้ม็อบนั้นนะไม่ว่าคุณจะม็อบไหนก็ตามนะไอ้ม็อบเนี้ยมันรุนแรง แล้ว ก็พยายามวาดภาพว่าถ้ามีม็อบแล้วมันจะรุนแรง ซึ่งจริงๆแล้ว มันสามารถที่จะ ทำให้มันไม่เกิดก็ได้ หรือจัดการกับพวก เกกเหล็กเกเรอะไรต่างๆซึ่งวันนี้ดูรูปการแล้วการไปเผานู่นเผานี่มันทำให้ทรัพย์สินของราชการเสียหายนะ ถูกไหมครับจริงๆแล้วไอ้ทะลุแก๊สเนี่ยนะจริงๆแล้วถ้าเกิดมันมีอุดมการณ์จริงๆมันก็ไม่ควรทำอย่างนั้นแต่จริงๆแล้วทำไมเขาทำอย่างนั้นวะ ตำรวจต้องจัดการแต่ไม่ใช่ปล่อยให้มันเกิดขึ้นทุกวันทุกวันแล้วถึงเวลาคุณก็มา acting มาปราบหรือมา อะไรสักอย่างนึงแล้วโอ้โหผมว่าเห็นว่ามันเป็นภาพ แล้วมันก็อยู่ตรงนั้นน่ะแล้วมันไม่ไปเกิดที่ไหนมันเหมือนกับ ไอ้จิโกนัดมาตีกันหลังโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย นะครับอันนั้นแหละครับผมว่ามันเป็นสิ่งที่ รัฐบาลทำได้แต่ว่าดูเหมือนว่ามันจะมี เหตุผลหรืออะไรบางอย่างซึ่งต้องเลี้ยงไว้หรือเปล่า หรือเพื่อที่จะสร้างอะไรต่างๆเพราะด้วยขนาดโจรผู้ร้ายอะไรยังจับกันได้เลย สายข่าวในพื้นที่อะไรจะจัดการก็ไม่ได้หรือว่ารวบตัวกันก่อนที่มันจะเกิดล็อบบี้กันสักอย่างหนึ่งไม่ให้มันเกิด แต่ว่าก็เอาว่ามันก็เป็นเครื่องมือทางด้านการเมืองอย่างหนึ่งอะผมว่าสำหรับม็อบในยุคนี้นะครับเพราะฉะนั้น ก็ เราคงต้องอยู่อย่างนี้มันไปอ่ะ แล้วคงต้อง เหมือนกับเราอยู่กับโควิดอ่ะ นะครับ แล้วที่เหลือเราก็คงต้องเรียกว่าอะไรรอจังหวะเวลารอให้มันโตเต็มวัย ใช่ไหมหรืออีกฝั่งหนึ่งอาจจะพลาดพลั้งอะไรต่างๆเพราะสุดท้ายแล้วโจมตีทั้งสองฝ่ายมา ประชาชนนั่งดู ถือว่าเป็นโซปโอเปร่าเป็นละครน้ำเน่าบทหนึ่งของการเมืองไทย สุดท้ายแล้วประชาชนไม่ได้อะไร แต่ผมว่าประชาชนยุคนี้คงต้องทวงสิทธิ์นะครับทวงสิทธิ์ความเป็นพลเมือง ทวงสิทธิ์ความเป็นประชาชนซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในสมการของการเมือง ไม่ว่าในจะประเทศไหนก็ตามนะครับแล้วพบกันใหม่ครับใน My Free People ครับ